คุณมีอะไร นี่คุณเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไงกัน
เอ่อพอดีผมเห็นประตูมันแง้มเปิดอยู่ครับ
แล้วคุณมีธุระอะไร
ผมผมมาซ่อมกล่อง Wi-Fi ให้ครับ
ฮะ กล่อง Wi-Fi
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะช่วยซ่อมให้ดีๆเลย
นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
มีอะไรไหม
อ๋ออ๋อพอดีบริษัทได้รับแจ้งว่า Wi-Fi บ้านลูกค้ามีปัญหาเลยให้ผมมาเช็คดูครับ
เราไม่ได้แจ้งไปนะ Wi-Fi ของเราก็ปกติดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ถ้างั้นสงสัยเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันงั้น ผมไม่รบกวนแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ปกติหากทางบริษัทจะให้พนักงานเข้ามาเช็ค Wi-Fi ภายในบ้าน ทางบริษัทก็จะโทรมานัดล่วงหน้าก่อนว่าลูกค้าสะดวกหรือเปล่า แต่นี่ไม่เห็นมีใครโทรเข้ามาเลย อยู่ๆคุณก็เข้ามาภายในบ้าน คุณต้องมีจุดประสงค์อะไรไม่ดีแน่ๆ
พูดแบบนี้มันกล่าวหากันนะคุณ คุณไม่มีหลักฐานอะไรสักหน่อย
ถ้าคุณไม่ได้ทำ แล้วคุณจะเลิกลักร้อนตัวทำไม
ผมผมเป่าซะหน่อย
ยังจะมาปากแข็งอีก คุณตั้งใจบุกเข้ามาในบ้านที่มีผู้หญิงอยู่คนเดียวเพื่อมาขโมยของ หรือมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายใช่ไหม ดูทรงแล้ว คุณคงแอบดูลาดราวบ้านหลังนี้หลายวันแล้วสินะ ถึงได้รู้ว่าบ้านหลังนี้มีน้องสาวผมอยู่คนเดียว
ฉันนึกออกละ แกนั่นเอง
นี้วันที่สาม ผู้หญิงนี้อยู่คนเดียว
แกทำเป็นมาเก็บขยะหน้าบ้านฉันทุกวัน นี่แกคงแอบดูฉันมาหลายวันแล้วสินะ
คุณ คุณจำผิดคนแล้ว
จะไปไหน ฮะ มึงจะไปไหน เลิกแสดงละครได้แล้ว รถของบริษัทก็ไม่ได้ขับมา อุปกรณ์ก็ไม่มี แถมชุดยูนิฟอร์มก็ไม่ได้ใส่ บัตรพนักงานก็ไม่ได้แขวน คุณคิดว่ามาตัวเปล่า แล้วจะตบตาผมได้เหรอ ไม่ แจ้งตำรวจ
ค่ะพี่ท็อป
ปล่อยนะเว้ย กูไม่ได้ทำอะไรผิด มึงจะมาจับกูได้ไงวะ
คุณคิดผิดแล้ว แค่คุณบุกเข้ามาในบ้านของคนอื่นโดยที่เจ้าของไม่ได้รับอนุญาต คุณก็มีความผิดฐานบุกรุก ทำไมผมจะจับไม่ได้
คุณตำรวจคะ แจ้งเหตุค่ะ มีคนร้ายบุกรุกเข้าบ้านฉันค่ะ
ถ้าคุณอยากจะแก้ตัวยังไง ก็ไว้ไปอธิบายกับตำรวจแล้วกัน
ปล่อยนะเว้ย ปล่อย
ตำรวจกำลังมาค่ะพี่ท็อป
ไป ออกไปรอข้างนอก ไม่ต้องดิ้น
รบกวนคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำที่สอนอด้วยครับ
ได้ครับคุณตำรวจเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ
คุณตำรวจ คุณจะมาจับผมแบบนี้ไม่ได้นะ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ปล่อย ไป มึงเหรอ
ดีนะที่วันนี้พี่มาเที่ยวหาน้อง ถ้าไม่อย่างนั้นคงต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆไม่ คราวหน้าคราวหลังต้องระวังให้มากกว่านี้ ล็อกประตูทุกครั้ง อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดแล้วถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมาให้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเข้าใจไหม
หนูเข้าใจแล้วค่ะพี่ท็อป ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
คนเร็วๆแบบนี้ ต้องส่งมันไปดัดสันดานในคุก ไปครับเราไปสอนอกัน
กดติดตามให้ด้วยนะครับ